อันนี้มาดูเครื่องสีข้าวนะครับ เกษตรพัฒนาตำนานนะฮะ
ตัวนี้จะเป็น8 ฟุตนะครับ
8 ฟุต
ตัวนี้ จะไปส่งที่จังหวัดลำปางนะครับ
ส่งลำปาง
ส่งครับผมส่งทั่วประเทศเลย ตัวนี้เขาจะไปสีข้าวโพด แล้วก็พวกนั้นจะเป็นพวก5 ฟุต
นี่ครับ
5 ฟุตขยายท่อลมใหญ่ตัวนี้
ท่อลมใหญ่แล้วดูนี่คือท่อลมใหญ่ใช่ไหมครับ
แน่นครับ ตรงนี้ครับ ท่อลมใหญ่
นี่คือท่อลมใหญ่
เป็น5 ฟุตถ้าเป็น5 ฟุต ตัวนี้จะเป็นท่อลมเล็กตัวนี้
ต่างกันยังไงฮะ ข้อแตกต่าง
ตัวนี้พร้อมใช้เลยนี่รถนี่ ยังทันนะครับช่วงนี้ยังทัน <laughs>
อันนี้
ตอนนี้เอาตู้สีออกนี่เป็นอีแตนได้เลยนี่ วางพื้นกระบะเป็นอีแตนใช้งานได้เลยเครื่องยนต์85แรงช่วงล่าง6 ล้อนะครับตัวนี้
หน้าสีใส่เครื่องสี
ทั้งคันนี่60,000
60,000ครับ
นี่ฮะ
โอ้ถูกมาก
ทั้งคัน60,000 เลยเพราะ
เครื่องนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่องยนต์85แรงเครื่องอีซู
เครื่องอีซู85
ครับเครื่องดีเลยครับ ตัวนี้ เครื่องดีเลย ช่วงล่าง100แรงทั้งคัน เครื่อง
60,000นะครับ
ตรงนี้จะเป็นระบบนะฮะก่อนประตู เห็นไหมดู
นี่ครับอีซู
เป็นรถเกษตร พัฒนาแท้เลย ทั้งคันเลย รุ่นนี้จะเผาหัวตรงนี้ รุ่นเก่ากึกเลยเผาหัว
รถตำนานนะครับเครื่อง85นะครับ แต่ก่อนนี้ก็อยู่ไอ้ตากลมคู่เนาะ
ครับ GL 85แรง60,000
60,000 บาทนะครับพร้อม เครื่องสีนะครับ
ครับของเครื่องสี ถ้าถึงฤดูเกี่ยวเก็บเกี่ยวก็เอายกตู้สีใส่ถ้าหมดฤดูก็เอายกกระบะใส่
ยกกระบะ
ใช้เป็นอีแตนได้เลย ตัวนี้เหล็กรางใหญ่56 นิ้ว
หรือจะทำคอกนี้ใหม่วางเป็นรถพ่นยาก็ได้นะครับพ่นปุ๋ยพ่นยาอย่างนี้ได้นะครับ
นี่ครับ นี่เป็นถังน้ำได้นี่
ครับ
<laughs> ดัดแปลงไทยประดิษฐ์ ไม่ต้องกลัวร้อน
ระบบหม้อน้ำ
ใช่
นะฮะ
ต่อออกจากหม้อน้ำเลยครับนี่
เลี้ยงแบบนี้ น้ำเย็นตลอดครับไม่มีร้อน <laughs> ทั้งขนาดนี้
ตัวนี้มีเกียร์ slow นะ slow เล็ก
อ๋อมีสโลเล็กด้วย สับเกียร์ฟางว่า
ใช่ ไม่ต้องไปต่อเพลาให้ยุ่งยาก สับตัวนี้ทำงานได้เลยตู้สี ตัวนี้ ตัวนี้ เขาหากันเยอะเลยนะครับตัวนี้ ตัวทด ก็พวกนั้นก็จะเป็นรุ่นเก่าๆหน่อย เกษตรพัฒนาพวกนั้น
เกษตรพัฒนาจัมโบ้5,500
ครับครึ่งเขาเรียก สีถั่วสี
โอ้เครื่องสีเยอะนะครับหลายตัวเลยครับราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับเครื่องสี
25,000
25,000นะครับ
ราคาคุยกันได้
25,000นะครับ
ตัวนี้ขายไป20,000นี่8 ฟุต
ตัวที่ส่งเหนือนี่ครับ8
ตรงเรือ
ฟุตนะครับ
20,000
20,000 บาท
รถอีแตน รถเปลือย เยอะแยะ
คิดเป็นการค้านะครับเอาไปลงทุนแค่20,000 บาทนะครับฤดูกาลเดียวคืนทุนนะครับ หนึ่งฤดูกาล เก็บเกี่ยวในคืนทุนแล้วฮะ
ใครจะทำร้านกาแฟร้านอะไรไปตั้งหน้าร้านก็ได้นี่แถวกรุงเทพ
โอ้เยอะมาก ตั้งโชว์นะครับ
หาดูยากแล้วนี่ <laughs> นะพวกนี้ เริ่มหาดูยากแล้วไป ข้างหลัง
ย้
ร้าน
อนยุคไปนานนะ หัวไซโคนก็มีนะครับ ใครหาเก็บอะไรอยู่เมตี้เอ็กซ์เนี่ยพวกนี้ KBZ ก็มีฮะ
ครับ
อันนี้เจ้าคุณปู่นะครับ หัวเจ้าคุณปู่นะครับฮิโน่ KM นะ แต่สภาพก็ ขายตามสภาพนะฮะ
มีแต่สภาพไม่สูงแล้ว6 เมตรใช่ไหมครับ
นี่ครับ คันนี้เป็น4 ล้อนะครับ
ก็ทำได้
เครื่องฮิโน่
กาฬสินธุ์ นี่ก็จะไปลำปาง นี่ก็จะไปลำปาง
อันนี้ใครหาไปทำ รถจอดโชว์นะครับ ร้านกาแฟนะฮะ ด่วนเลยนะครับคันนี้ด่วนเลยครับ หายากนะฮะ
สีมันเลือกอะไรอยู่
ครับ หัวไม้นะครับกระบะไม้นะครับ อีซูซุ ตำนานนะครับคันนี้ตำนานเลย
แห้ง
อันนี้ไปทำออฟฟิศได้นะครับ ไซต์งานหน้าไซต์งานนะฮะใครหาอยู่นะครับ ทำออฟฟิศนะฮะ
ไปทำเล้าข้าวก็ได้ เก็บข้าว
ไม่ดีครับ เก็บนิดหน่อยนะครับ
25,000ตัวนี้ ครับ
25,000 บาทนะครับตู้นี้นะครับทั้งตู้ ความยาว
เมตรครับผม
อะไรนี่6 เมตร
ไม่ถึง4 เมตร
4 เมตรเหรอ
4 เมตรซาว มันติด NKR มาตัวนี้ ติด NKR
4 ตู้4 เมตรนะครับ
นี่ประมาณ4 เมตรยี่ แต่ตู้ตัวนี้น่าจะเป็น6 เมตร อันนี้ตู้น้ำแข็ง รุ่นเก่ากึกเลยนี่
มีเนียมล้วนๆนะครับ ที่เห็นเนี่ยมีเนียมล้วนๆนะบุโฟม ตู้รถน้ำแข็งนะ อันนี้ก็ทำออฟฟิศได้นะครับติดแอร์ไปอยู่เลยครับมีฉนวนโฟมเรียบร้อยนะครับเย็นแน่นอน ติดแอร์ 9,000 ก็เย็นแล้ว ตู้นี้ แต่ตู้นั้นนะครับ 20,000 ทำไปทำรถบ้านยังได้ครับ สายเที่ยว แคมปิ้งฮะ ตกแต่งทำรถบ้านได้เลยนะครับ ทำที่นอนที่นอนใส่ที่นอนที่นอนเจาะใส่หน้าต่างใหม่ฮะ สวยนะครับ
ข้างหลังร้านจะรกหน่อย อันนี้ถมที่ยังไม่ถึงปีเลยนะ รกละ
ท่านใดสนใจเข้ามาดูนะครับที่มาวินเชียงกงฝากช่องพี่เขาด้วยนะครับสีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ
ครับผม <laughs> สีเรื่องอะไรยนต์
นี่ครับ ตอนนี้ซับเท่าไหร่ครับ
40,000ครับ
40,000นะครับโอ้แซงหน้าผมนะเป็นช่องใหญ่ผมนะ <laughs> ครับ
โอ้ คนติดตามยังน้อยอยู่ครับผม
ฝาก ครับ
ฝากด้วย
ฝากด้วยนะครับฝากช่องพี่เขาด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันนะผม
สีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็ช่องมาวิน
มาวินเซียงกงด้วยครับ ตอนนี้ 2,000 กว่านะครับดันกันไปผมพี่น้องครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ